สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในดงกระบะเลยนะครับ ตรงนี้จัดกระบะสวยๆมาให้นะครับ สงกรานต์แล้วอีกไม่กี่วันนะครับ ประมาณ2อาทิตย์เท่านั้นนะครับ ใครหากระบะใช้งานนะครับหล่อๆค่าย ISUZU นะครับ ตัวนี้เลยเป้คัดมาให้ตัวพิเศษครับ เป็นตัว X Series นะครับ ตัว Highlander ยกสูง ตัวแคปเกียร์ manual 6 speed ครับ สีขาวเดิมๆนะครับ ชุดแต่งครบๆสเกิร์ตรอบคันแบบนี้ ทะเบียนสวยๆครับ 2636 เลขคู่ด้วยนะครับ ใครที่หากระบะใช้งานนะครับ ขับสนุกขับมันกระบะดีเซลนะครับต้องบอกเลยว่าต้อง ISUZU 1.9 คันนี้เท่านั้นนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ช่วงล่างหนึบแน่นชุดแต่งรอบคันหล่อๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าคุ้มค่าแค่ไหน ราคารถไม่ถึง 400,000 บาทนะครับย้ำว่าราคาไปขายไม่ถึง 400,000 นะครับ ปี 16 เกียร์ manual 6 speed นะครับ อันนี้ลองไป test ได้ลองขับแล้วนะครับ ขับสนุกขับมันเกียร์ไม่มีกระตุกนะครับ ของเหลวเนี่ยเปลี่ยนให้ครบเรียบร้อยนะครับ มีช่างมาตรวจเช็คให้ 273 รายการนะครับ ผมบอกเลยนะ ลูกค้าคนไหนที่ได้รถที่มีมาตรฐานนะครับ เดิมๆนะ 1 ไม่มีชนหนัก 2 ไม่มีจมน้ำ3 เล่มนะครับ ไม่มีหาย 4 นะครับ รถไม่มีกับสีด้วยนะครับ 5 โครงสร้างเดิมๆ ไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับเป้ขายรถเนี่ยมาตรฐานของเป้ก็คือรถเดิมครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนนะครับ และดูรถที่คัดเข้ามานะครับ เดี๋ยวตรวจโครงสร้างให้ดูเลยนะครับ ภายนอกภายในระบบไฟห้องเครื่องต่างๆนะครับ ช่วงล่างยางต่างๆ เช็คให้หมดเลยแบบละเอียด เดี๋ยวมาดูกัน 10 กว่านาทีนะครับ ดูให้ครบดูให้จบนะครับ ผมบอกเลยว่าลูกค้าได้รถสวยถูกใจแน่นอน และที่สำคัญนะครับ กระบะที่ไปขายทุกคันนะครับ สภาพเดิมทุกคันแบบนี้นะครับย้ำว่าสภาพเดิมเหมือนป้ายแดงครับ ไม่มีขายรถที่แบบแต่งเครื่องไม่มี แต่งด้านนอกได้ แต่งแม็กแต่งล้อ แต่งท่อได้นะครับทำช่วงล่างได้ แต่เครื่องต้องเดิมนะครับย้ำว่าเครื่องต้องเดิมนะครับมาดูกันนะครับ ไฟหน้าตัวนี้ตัว Z ตัวท็อปเนาะมันจะได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์รมดำด้านในแบบลูกแก้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์คือจะเพิ่มในเรื่องของเสน่ห์ความหล่อของเขานะครับ กระจังหน้าครับจะได้เป็นตัวกระจังหน้าแบบสีเทาดำโลโก้ ISUZU สีแดงนะครับ พร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ สีเทาดำตัดค่าสีแดงแบบนี้บ่งบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นตัวรถเดิมนะครับ รถเดิมโรงงานนะครับบ่งบอกว่านี่คือตัว X Series ครับจะแต่งไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครนะครับ ส่วนตัวแม็กตัวยางนะครับแม็กแท้เดิมครับ สีเทาดำของเขานะครับ ยางเปลี่ยนมาใหม่แล้วปี 22 นะครับ ดอกหนาเป็นนิ้วนะครับเหมาะอะไรนะครับ ใช้ทางเรียบได้ทางฝุ่นได้นะครับ เข้าไร่เข้าสวนเข้าป่าเข้าดงได้หมดเลยนะครับ เป็นตัวสูงนะ ใครหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดคันนี้นะครับ สภาพสวยเดิมแล้วดูฝากระโปรงนะครับนี่ ชัดเจนนะครับ และเกลือเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับ สันคมชัดเจนรถไม่มีชนนะ ฝาเดิมแท้นะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันไฟตัดหมอกติดกรอบมาให้ครบนะครับ ช่วงล่างหนึบแน่นไม่มีน้ำมันรั่วไหลเยิ้มนะครับใต้ถุงใต้ท้องดูได้เลยครับเป้ตรวจเช็คให้แล้วนะครับ สภาพเดิมนะครับ สีสันพิมพ์รถได้เดิมๆเลย กระจกด้านหน้านะครับ นี่ของเดิม AGC Auto Move ครับ ไม่แตกไม่ร้าวใช้งานได้ปกตินะครับ กระจกมองข้างเป็นสีโทนเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวในตัวมีให้พร้อมกับโลโก้ของคำว่า Highlander นะครับ แสดงว่านี่คือตัวใหม่แล้วนะครับ ตัวใหม่ตัวสูงเนาะ ตัวหูจับนะครับได้มาเป็นโครเมียมพร้อมกับโครเมียมกันรอย ติดมาให้ครบๆแบบนี้นะครับ เปิดปิดได้ปกตินะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ โครงสร้าง body ได้เดิมทั้งหมดเลยนะ cab เปิดได้นะครับ cab เปิดได้นั่งได้ด้านหลังด้วย 3 คนนะครับ บรรทุกก็ได้ นั่งก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างนะดูเลยเดิมๆเห็นไหมนี่ครับ สภาพเดิมนะครับหัวนน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับครับ ฝาเดิมประตูเดิมแท้สติกเกอร์ครับเตือนตรงนี้นะครับห้ามเอามือมาจับตรงนี้นะครับแต่ป้ายแดงนะ อันนี้ยังอยู่ครบๆเลยเห็นไหมครับ เดิมจากป้ายแดงอยู่ครบนะครับ กระจกด้านหลังเป็นระบบไฟฟ้าไร้หมอกนะครับ ฟิล์มเสียนะ ฟิล์มเสียไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเป้เปลี่ยนให้นะครับ อะไรที่เป้เห็นนะครับ แล้วเป้เช็คให้แล้วโอเคอย่างเงี้ยเปลี่ยนให้หมดนะครับ เปลี่ยนให้ฟิล์มลูกค้าเลือกได้เลยจะเอา 60 40 80 นะครับ คุยกันง่ายๆแบบนี้นะครับ โครงสร้างเดิมอยู่แล้วกระจกเดิมนะ ระบบไฟฟ้าไร้หมอกเดิมๆครับ กระจกซ้ายขวาเดิมหมดอ่ะเบาะด้านหลังนะครับ ได้เบาะหนังหนาๆตึงๆแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เบาะผ้าด้วยนะครับ นั่งนุ่มสบาย และดูนะตัว body ตัวถังนะครับ ตรงนี้นะครับ เดิมแท้โรงงานนะครับ ได้เดิมแท้โรงงานนะครับอ่ะเปิดแสงให้ดูก่อนว่าตัวถัง body เดิมครับ สภาพสวยแบบนี้ ใครสนใจโทรมาได้นะครับ 094 789 4848 ครับ สภาพสวยเดิมนะครับยางอะไหล่ประแจแม่แรงอยู่ครบนะครับ รถไม่มีน้ำท่วมแน่นอน ตรงนี้เอาไว้ดูว่ารถไม่มีน้ำท่วมนะครับ ไม่มีน้ำท่วมนะ กระจกต่างๆ body ต่างๆเดิมๆนะครับ เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คให้ดูนะครับ นี่เดิมๆเห็นไหมเม็ดอาร์คชัดคมแบบนี้นะครับ เดิมนะครับ สันคมอย่างนี้นี่คือเดิมนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ ใครสนใจโทรหาเป้เลยนะครับคันนี้ 094 789 4848 ครับแอร์แบ็กนะครับ มีให้ครบซ้ายและขวา ช่องเก็บของมีให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จุด power เด็ดซ้ายตรงนี้มีให้ 1 จุดเหมือนกันนะครับ มีให้ครบนะ เป็นไฟ DC 12 โวลต์เอาไว้ชาร์จแบตเสียบปลั๊กหม้อกาน้ำร้อนได้หมดเลยนะครับเข้าป่าเข้าไร่เข้าสวนก็ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ได้นะครับ เปิดมาเอกสารมีให้นะครับ เอกสารมีนะครับกระบะดีเซล 150แรงม้า ตัว body 2.7 กิโลเอ้ย 2.7 ตันนะครับ รถก็อยู่ที่นะครับ รถคันนี้รถบ้านเนาะนะครับ เอกสารอยู่ครบครับ เห็นไหมเอกสารอยู่ครบนะครับ เล่มนี้ดูพร้อมโอนนะครับ ส่วนด้านในนะครับ พวกเบาะนะ ตัวนี้จะเป็นเบาะพิเศษเนาะก็ X Series นะครับ จะเป็นเบาะหนังดำตะเข็บแดงแบบนี้ แล้วก็มีคำว่า X Series ครับ นี่แหละครับ รุ่นพิเศษสวยๆน่าใช้แบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์หัวเกียร์ manual แบบนี้เนาะ6 speed แบบมือนะครับ โครงสร้าง body เดิมทั้งหมดนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเป้มาให้ดูหน่อยส่วนด้านหลังหน่อยนะครับ ด้านหลังตัวกระดองหรือว่าตัวกระบะด้านท้ายที่ครอบตรงนี้นะครับ จะมี roll bar ด้านหลังนะครับ มาให้สำหรับรุ่น X Series เท่านั้นนะครับ จะสวยพิเศษไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครนะครับ มีความหล่อนะครับ เห็นไหมให้ดูด้านข้างนะครับ ความหล่อความสวยของเขานะครับ ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับฝาถังด้านซ้ายเติมดีเซลนะครับ ตรงนี้ สภาพเดิมนะครับตะเข็บรอยต่อเม็ดอาร์คครับ ต้องชัดต้องคมแบบนี้เห็นไหมนี่ครับ ใช้คมซีลเดิมครับนี่ซีลเดิมแบบนี้เลยนะครับ นี่คือซีลเดิมแท้โรงงานนะครับซีลเดิมแท้โรงงานนะครับเสาอากาศจะเป็นเสาแบบเสาอากาศแบบนี้เสาก้านยาวแบบนี้นะครับหลังคาเดิมนะครับสภาพเดิมนะครับยางปี 22 เปลี่ยนมาใหม่แล้วตั้งศูนย์ทรงล้อเรียบร้อยนะครับ ระบบเบรกได้เป็น ABS นะครับระบบเบรกแบบใหม่นะครับส่วนไฟทงไฟท้ายเนี่ยตัวนี้ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ3บล็อกแบบนี้ไฟถอย ไฟเลี้ยวนะครับแยกกันชัดเจนนะครับด้านท้ายจะมีกล้องมาให้นะครับกันชนท้ายเดิมๆนะครับสภาพสวยงามทะเบียน2636นะครับ กล้องนะครับตรงนี้กล้องเดิมโรงงานหูจับเป็นโครเมียมจากกระชับมือนะครับเปิดง่ายนะครับ ตัวนี้เดิมๆมาดูกันนะครับ ตัวกระบะเนี่ยเห็นไหมแม็กไลเนอร์อันนี้คือของเดิมของ ISUZU นะครับเดิมแท้โรงงานนะครับได้เดิมแท้โรงงานเลยนะครับแล้วก็รอยต่อต่างๆนี่ครับเดิมนะไม่เคยแกะไม่เคยขายการบรรทุกงานถือว่าน้อยนะครับ สภาพริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับ ดูตะเข็บรอยต่อด้านท้ายกระบะดูนะนี่ สังเกตนะว่าเดิมนะครับไอตัวสีชมพูนี่คือน้ำคราบน้ำยาที่ล้างรถนะครับนี่อันนี้เดิมๆนะ ตะเข็บแท้เดิมนะครับหัวน็อตเดิม สภาพสวยงามนะครับสภาพสวยงามเลยนะครับแบบนี้ ใครสนใจนะครับคันนี้โทรหาเป้นะครับ094 789 4848 ครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้างสภาพเดิมแบบนี้นะครับ สภาพเดิมนะครับบอดี้เดิมซีลเดิมฝาหัวท้ายเดิมหมดเลยนะครับนี่เดิมหมดเลยรถไม่มีชนท้ายไม่มีรอยกระแทกนะครับก็ใครสนใจจองนะครับโทรหาเป้นะเบอร์เป้นะครับเบอร์นี้เลยเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ094 789 4848 ครับ เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์และเป็นทั้งไลน์นะครับช่วงล่างดูกันนะครับลูกหมากนะครับของเดิมแท้แหนบจะเป็นแหนบ4นะครับแหนบ4นะครับลูกหมากเดิมยางอะไหล่อยู่ครบนะครับไม่มีน้ำมันรั่วไหลเยิ้มนะใครหากระบะใช้งานหล่อๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลย 389,000 นะครับ ขายเงินสดและเงินผ่อนนะครับขายเงินสดและเงินผ่อนนะครับเฟรมชัดซีนะครับชัดๆเดิมๆนะครับตัวนี้มีฝาครอบกันโคลนมาให้ด้วยนะมีมาครอบมีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวบันไดข้างบันไดเหยียบเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวสีเทาดำ นะครับเป็นตัวสีเทาดำนะครับ ถ้าเลขเฟรมชัสซีอ่ะมันจะอยู่ด้านใต้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวส่งให้ดูถ้าเจอนะ เนี่ยครับ ตรงเนี้ย ซึ่งถามว่าดูยากไหมดูยากนะครับ ดูยากนะอาจจะไม่เห็นขออภัยด้วยนะครับมัน ต้องเวลาจะลอกลายลูกค้าซื้อสดเนี่ยผมต้องเข้าไปลอกต้องก้มนะต้องเข้าไปใต้ท้องเลยนะครับ มาดูกันต่อด้านในครับโครงสร้างบอดี้เดิมๆนะครับ แกะเม็ดอูเม็ดอาร์คให้ลูกค้าดูก่อนนะครับอาจจะได้มั่นใจว่ารถที่เป้ขายทุกคันเดิมๆเม็ดอาร์คแท้ไม่ปลอมนะครับนี่เลยเม็ดอาร์คแท้ครับสภาพสวยเดิมแบบนี้ เห็นไหมครับนี่เดิมนะสนใจโทรหาเป้เลยนะครับ094 789 4848 ครับ สภาพสวยเดิมนะครับหัวนงหัวน็อตประตูต่างๆเดิมๆครับ สภาพเดิมสวยแบบนี้ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ 0947894848 ครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับบอดี้เดิมโรงงานเช่นกันนะครับ ตัวถังต่างๆนะครับ นี่เดิม แต่ตรงนี้จะมีเรื่องของพวกชุดประแจแม่แรงเนาะ นี่ครับเป็นไงอยู่ครบนะครับ อยู่ครบทุกอย่างนะครับ ก็รถมีการ QC ตรวจสภาพทั้งหมดเลยนะครับคันนี้จะต้องเปลี่ยนฟิล์มให้ลูกค้านะครับ เปลี่ยนฟิล์มให้นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยปรับระดับได้4ทิศทางนะครับ ดึงเข้าดึงออกขึ้นลงได้4ทิศทางนะครับ ออปชันที่ให้มาก็เรียกว่าครบเลยนะครับ ครอบคลุมนะ นี่ครับเห็นไหมปึ๊บปรับขึ้นลงได้นะครับ ขึ้นลงได้แบบนี้นะครับ ขออภัยนะครับ อันนี้พวงมาลัยปรับระดับได้สูงต่ำนะ2ทิศทางนะครับ2ทิศทางนะดึงเข้าดึงออกไม่ได้เนาะ สองทิศทางนะครับ ไฟดวงไฟหน้าระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับหนุนไฟส่องไปเห็นไหม สภาพเดิมๆไฟตัดหมอกมีให้ด้วยพร้อมๆเลยออปชั่นครบครับคันนี้เบาะหนังสภาพกริปเนียบเลยนะครับก็รถมีการเก็บสปาล้างภาษีมาให้แล้วส่วนหนึ่งนะครับยังไม่ 100% จะ 100% ในวันที่ลูกค้ามารับรถนะครับก็เดี๋ยวจะเตรียมจัดการให้ไม่ต้องห่วงครับเกียร์ manual 6 speed นะครับนี่เดิมๆเบรกมือ manual นะครับกุญแจเป็นแบบ keyless แบบนี้นะครับนี่เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบใหม่นะครับคันนี้เดี๋ยวมาสตาร์ทรถให้ดูกันนะครับมีล็อกเทคด้วยนะมีล็อกเทคให้แป้นเบรกคันเร่งก็ยังถือว่าใหม่กริบเลยฝาหน้าเครื่องเปิดตรงนี้เปิดไว้เดี๋ยวพาไปดูต้องเก็บของมีให้ครบครับ ตัวลงตัวล็อกนี่ครับมีใช้งานได้ปกติทุกอย่างโอเคสวยงามสภาพเดิมนะครับ รถเดิมเกรด A ครับคันนี้นะครับเรารับประกันให้เลยนะครับเดี๋ยวขอเหยียบเบรกกด push start ตรงนี้ก่อนนะครับ เหยียบคลัตช์ก่อนนะต้องเหยียบคลัตช์นะครับแล้วกดปุ่มสตาร์ทตรงนี้ โอเค ได้แล้วนะครับปึ๊บ คันนี้เลขไมล์ก็อยู่ประมาณ 160,000 โลนะครับไมล์วัน 160,000 โลนะครับ 162,000 นะครับ กระบะดีเซลเนาะ 1.9 นะประหยัดน้ำมันนะครับจอเป็นดิจิตอลแบบนี้ด้วยนะครับสวยงามนะครับจอประมาณ7นิ้วกว่านะครับ touch screen ได้นะครับ FM AM มีให้ครบ นะครับนี่เห็นไหม ได้เลยนะครับบลูทูธ audio ต่างๆมีให้ครบเครื่องนะครับถือว่าครอบคลุมทั้งหมดเลยนะเห็นไหมครับบลูทูธนะครับตั้งภาษาได้เข้าเกียร์ถอยครับจะมีกล้องให้แบบนี้เป็นไง แจ่มเลยไหมครับมีกล้องถอยให้ชัดเจนนะครับ ที่ไม่ชัดเพราะอะไรครับมีแสงอยู่มีแสงไฟเนาะเดิมๆนะครับสภาพเดิมนะครับ ใครสนใจแบบนี้ติดต่อมาได้นะครับ094ครับ789 4848นะครับ สวยเดิมน่าใช้นะครับ ตรงกลางก็เป็นช่องเก็บของมือถือนะครับมีให้ครบเช่นกัน อย่าเฟ้พาไปดูนะครับ ราคา 389,000นะ เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันฝากระโปรงนะครับ สวยงามครับคันนี้เดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะ มาดูกันต่อที่ด้านหน้าเครื่องนะครับ เวลาสตาร์ทเห็นไหมครับ จะมีในเรื่องของไฟ daytime ติดแบบนี้นะครับ สวยงามหล่อเหลาเอาการนะครับ เครื่อง 1.9 นะครับ ตัวนี้เครื่องเดิมนะครับ มีเทอร์โบ 1 ลูกนะครับ โครงสร้างคันนงคันหน้าเดิมๆครับแผ่นเพจอยู่ครบๆนะครับนี่ แผ่นเพจอยู่ครบๆแบบนี้นะครับนี่แผ่นเพจเดิมแบตเตอรี่นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ของเหลวเปลี่ยนให้พร้อมนะครับ แก้มเดิมไฟนงไฟหน้าสภาพเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมรถไม่มีชนพลิกคว่ำนะ สภาพเดิมนะครับ คันนี้ฝานะครับ สังเกตใน ISUZU นะครับ จะมีพวกคำเตือนแบบนี้คือการบำรุงรักษาของเครื่องยนต์ของตัว RZ4 นะครับ อันนี้คือเครื่องเดิมนะครับ บอกหมดเลยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กรองอากาศนะครับกรองเชื้อเพลิงเนี่ยครับแบบนี้ดีมากนะครับ ให้ข้อมูลแนะนำลูกค้านะครับมาดูเครื่องครับสภาพกิ๊บๆนะครับ ระบบเบรก ABS นี่ครับ ABS 2 ล้อนะไม่ใช่4ล้อนะครับ ฝาเดิมซีลเดิมครับ สภาพสวยงามอ่ะ หล่อๆแบบนี้คานงคานหน้าดูเลยครับนี่คานงคานหน้า body เดิมๆนะครับ ตัวถังเป้เช็คให้หมดตรวจให้หมดนะครับ สภาพเดิมนะ เอาไปใช้งานกันคุ้มนะครับ ราคา 389,000 บาทนะครับ ได้ตัว 1.9 X Series ไปใช้สวยๆ คุ้มๆ กล้องถอยพร้อมจอทัชสกรีนมีให้ครบครับ ราคานี้ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผ่อน 7,500 ถึง 8,000 ปี 16 คันนี้รถเดิมครับ จะซื้อสดก็ได้ จะเพียงก็ได้ โทรมาได้เลยนะครับ เป้นะครับ พร้อมรับสาย 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไปทำสัญญาได้ถึงหน้าบ้านทั่วไทย อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับ ผมบอกเลยว่าสวยคุ้มค่ามากครับ สำหรับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ X Series Smart Cab ยกสูงตัวนี้นะครับ ปี 16 สภาพเดิมๆสีขาว Highlander ตัวนี้ครับ เอาไปใช้งานกันสงกรานต์นี้นะครับ โทรหาเป้เลยนะครับ โดยตรงเนาะ จะซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ เอาฤกษ์เอาชัยซื้อกระบะสภาพใหม่ๆไปใช้นะครับ ก็เป็นใกล้วันปีใหม่ไทยแล้วสงกรานต์นี้นะครับ โทรหาเป้เลยนะครับ ออกง่ายอนุมัติไวนะครับ 1 วันรับรถได้เลยนะครับ 1 วันรับรถได้เลยนะครับ 0947894848 ครับ add ไลน์ดีทักหาไปได้นะครับ รถสวยพร้อมใช้แบบนี้ไม่อยากพลาดกัน วันนี้ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ ไม่อยากพลาดกันรถกระบะสวยมือสองนะครับผม สวัสดีครับ